It's not a game, it's a rage thing.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้จิ๊กด้วยนะคะยังไงก็ฝากการเขียนคิ้วสไตล์ JIKKY ด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมากันคิ้วกันเนาะก็หลังๆมาก็ไม่ได้มีเวลาว่างในการที่จะดูแลคิ้วตัวเองสักเท่าไหร่เลย วันนี้ก็ มากันคิ้วในสไตล์ของจิ๊กกันนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงตามหลักหลายๆ คนที่เขาทำหรือเป็น beauty blogger จริงๆ แต่ว่าก็จะมากันคิ้วให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าการกันคิ้วเนี่ยมันก็อยู่ที่โครงหน้าของแต่ละคนด้วยอย่างของจิ๊กอะ โดยโครงหน้าจะเป็นคนที่มีกรามใช่ไหมการที่จะกันคิ้วก็จะแบบขอบๆนี้ก็ให้ปลายมันลงมานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบตรงเนี้ยก็จะเคลียร์ตรงเนี้ยค่ะ ให้มันแบบสูงนิดนึง เพราะเราเป็นคนตาตี่ เนาะตาตี่แต่ว่าแบบไม่ได้เป็นคนแบบตาเล็กอะแต่ว่าเป็นตาแบบชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มจากการเขียนโครงก่อนนะคะว่าเราจะเอาตรงไหนออก ปกติก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ ปึ๊บ ประมาณนี้ อะค่ะ ก็จะเขียนอยู่ที่ประมาณตรงนี้ ก็ ใช้ใบมีดโกนเนี่ยแหละค่ะ นี่ คือข้อดีของคิ้วเนี่ยมันถ้าบางคนไม่มีคิ้วเนี่ยก็จะยากหน่อยแต่ถ้าอย่างจิ๊กอะมีคิ้วใช่ป่ะมันก็แบบงอกเนาะ บางทีมันอาจจะแบบขึ้นสูงไปแล้วเนี่ยข้อเสียของหน้าจิ๊กคือแบบ มันเอียงด้วยหน้ามันจะเบี้ยวๆหน่อยถ้าทุกคนแบบสังเกตนะ แล้วก็ จะเอาข้างบนข้างล่างออกก็ได้ค่ะแล้วแต่ทุกคนสะดวก นี่ ต่อไปก็เอาข้างบน ออกนะคะ เอาออกอีกนิดนึง แต่จะเว้นตรงช่วงเนี้ยเอาไว้จะไม่เอาออกนะ จะเอาออกตรงช่วงหางๆ กดตรงนี้ บางคนก็เอาตรงนี้ลงเยอะบางคนก็เอาแบบลงนิดเดียวเพราะบางคนแบบหน้าผากกว้างอยู่แล้วการเอาลงตรงนี้ลงมาเยอะมันก็จะทำให้กว้างไปอีกแต่บางคนเป็นแบบอย่างจิ๊กอะหน้าผากมันไม่ได้กว้างมากอะไรเงี้ยค่ะก็จะเอาลงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะสูงขึ้นหน่อย ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ก็จะได้คิ้วตามที่ เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็มาเขียนคิ้วกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของคิ้วนะคะ ก็จะปัดๆก่อน อันนี้เป็นโครงเก่าที่ได้เขียนเอาไว้เนาะ ก็ปัดค่ะ ปัดมา แล้วก็จะค่อยๆบรรจงไป เวลาของจิ๊กเขียนก็จะเขียนแบบลงมานิดนึงนะ เพราะว่าเราเป็นคนแบบ มีโครงหน้าที่เหลี่ยม แล้วก็เอาแปรงอะค่ะ ระบายไปอย่างนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ด้วย เขียนท้องมันก่อน แล้วก็ระบายค่ะ ระบาย เป็นคนไม่เน้นหัวคิ้วนะ จะเน้นตรงหาง ตรงหางยังแบบเรารู้สึกว่ายังไม่ยาว เติมมา ก็จะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้ เป็น Situsis เนาะ eyebrow ปัดขนตาให้เด้งขึ้น เด้งๆหน่อย ให้มันแบบตื่นๆ อะไรประมาณนี้ ก็จะ เสร็จในส่วนของ คิ้วแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ